สวัสดีครับ วันนี้เราไปออกกำลังกายฟิตเนสอีกเช่นเคยนะครับ
ได้
เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้สี่โมงเย็น วันที่สามนะครับ
ใช่ เวลาตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะคะ เราก็กำลังจะไป
ออกกำลังกายกันนะครับ ฟิตเนส วันที่สามแล้วนะครับ สุดยอดมาก
วันที่สามนะคะ three แล้วก็เดินแยกละ
เดี๋ยวเราจะเดินชน เอ่อ อุ้ย แมลงมุมนะครับ
เหงื่อ มันออกเลย เหงื่อ ก็ดูตัว กำลังน่ารักเลยนะ <laughs> ที่จริงแล้วมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
โน่นมาแล้วครับ แล้วเราบอกว่าไปมากันนี่ เพื่อนบ้านนะครับ
แล้วก็ เคารพนอบน้อม
โอเคครับ บ๊ายบาย